Mitsubishi Heavy Duty ครับ รุ่นนี้คือรุ่น
ค่ะ
DXK13CXV ขนาด 12,262 BTU โอ้เหลือเพียง 19,800 บาท
เครื่องปรับอากาศ ESV 12 CRT A1 12,227 BTU จาก Electrolux นั่นเอง มาพร้อมระบบอินเวอร์เตอร์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะตัวนี้จัดไปเลยเหลือเพียง 20,990 บาทเท่านั้นค่ะ
แอร์ไฮเซนรุ่น AS1010TR4 RYK8B00 ครับ ขนาด 9,500 BTU เหลือเพียง 14,990 บาท โอ้โห
ดังอย่าง Carrier นะ ตัวนี้จัดมาให้เลย
ว้าว
42 TPDA 01838 TPDA 018 18,000 BTU ค่ะจบพิเศษเหลือเพียง 27,900 บาทเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชม
รุ่นนี้คือรุ่น MTQ24WV2S ครับ ขนาด 25,000 BTU ระบบอินเวอร์เตอร์ ลดจัดหนักมากครับ เหลือเพียง 43,690 บาทเองครับท่านผู้ชมนี่
เครื่องซักอบแบรนด์ดังอย่าง Toshiba TWD BJ120 M4T ซัก 11 กิโลกรัมอบอีก 7 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ 25,990 บาท Bosch ตัวนี้เลย WGG 444 E0TH 9 กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้พร้อมระบบอินเวอร์เตอร์และมีขาตั้งให้ด้วย 24,900 บาทเท่านั้นค่ะ
เครื่องซักผ้าฝาบนฮิตาชิครับ ย้ำอีกครั้งว่าคือรุ่น SF250F VAD ครับ ตรงนี้ 25 กิโลสบายเลยนะครับนะวันนี้ราคาพิเศษลดให้เหลือเพียง 31,990 บาทเองครับผม
ตัวนี้เป็นงานตู้แช่2ระบบแบรนด์ดังอย่าง Haier HCF
ว้าว
200 HM2 7.1Q สีขาวสวยๆเลยค่ะได้พิเศษเหลือเพียง 8,490 บาทเท่านั้นค่ะ
ตู้เย็น 2 ประตูครับแบรนด์เบเกอร์รุ่น RDNT 371 E50 VK 12Q ครับเหลือเพียง 13,490 บาทเองครับ
งาน 2 ประตูเป็นสีเงินสวยๆ และแบรนด์ดังอย่าง Mitsubishi Electric ด้วย เราลดราคาให้คุณผู้ชมพิเศษเหลือเพียง 17,900 บาทเท่านั้นค่ะ นี้เลยค่ะ วันนี้เราจัดเป็น multi-door จากแบรนด์ดังอย่างโตชิบ้ามาฝากคุณผู้ชมนั่นเอง
โอ
เป็นดีไซน์ตั้วใหม่จากโตชิบ้าเลย เดี๋ยวให้ดูดีไซน์กันก่อนคุณผู้ชม
อ่าฮะ ฟึบ
ที่เราลดให้พิเศษวันนี้เหลือเพียง 27,990 บาทเท่านั้นค่ะ LED TV 43 นิ้วค่ะ
ครับ
ตัวนี้ 43 UQ 8050 PSB ADM 4K Smart TV มาพร้อม
ว้าว
Magic Remote จากแบรนด์ดังอย่าง LG นั่นเองเพียง 13,990 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
LED TV จ้า 40 นิ้วของ TCL ครับ รุ่น 40S6A ครับ นี่กำลังเล่นแบบเพลินๆเลยนะ กับระบบปฏิบัติการ Android TV ที่เขามอบมาให้นะครับ เหลือเพียง 6,990 บาท
เป็น LED TV 43 นิ้วนะคะ 4K ระบบ Google TV ค่ะ KD43 X75K นั่นเองจากแบรนด์ Sony 16,760 บาทเท่านั้นค่ะ แบรนด์ดังอย่างไฮเซนนั่นเองค่ะ
เน่อ่ะ65 นิ้วกันบ้างครับ ภาพคมชัดระดับ 4K เลยนะครับ แสดงออกมาได้อย่างชัดเจน พิเศษเหลือเพียง 18,990 บาทเองเหรอครับเนี่ย
ด้านบนนี้เลยค่ะสำหรับซีรีส์นี้ของเรา LED TV 65 นิ้ว
ครับ
Panasonic นะ ตัวนี้เป็น 4K Android TV TH65 JX 800T นั่นเอง พิเศษเพียง 29,990 บาทเท่านั้นค่ะ